อ่ะท่านผู้ชมครับมากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับก็หลายคนในวงการตำรวจก็ต้องบอกครับว่านะบางคนนี่ก็บางท่านบางนายนะครับก็อยากจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าอยากจะไปอยู่ในสถานีหรือว่าพื้นที่นะครับที่เขาเรียกว่ามีความพร้อมและก็มีความสะดวกสบายนะครับแต่ว่าโอกาสนั้นนะครับก็ไม่ใช่มีทันทั้งหมดครับเพราะว่าในระยะหลังๆนี้นะครับในการพิจารณาการแต่งตั้งก็ตามแต่นะครับก็จะมีการพิจารณาจากหนึ่งก็คุณสมบัติครบถ้วนนะครับแล้วก็ไม่มีความประพฤติที่ต้องบอกว่าไม่เคยต้องโทษหรือว่ามีการตั้งกรรมการทางวินัยนะครับก็เลยทำให้หลายๆคนก็ใช้ช่องทางพิเศษครับกับตำรวจนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนี่ก็อย่างหนุ่มรายนี้ครับทำให้ตำรวจไซเบอร์นะครับรวบหนุ่มใหญ่นะครับที่อ้างชื่อนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็เรียกรับเงินถึง หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับบาทนะครับแล้วก็บอกว่าจะช่วยให้ขึ้นตำแหน่งผู้กำกับได้นะครับแล้วก็พบครับว่าหนุ่มรายนี้นะครับเคยถูกจับกุมในนะครับในข้อหาปลอมแปลงเอกสารนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ครับทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็พลตำรวจโทวรวัฒน์นะครับวัฒนครบัญชานะครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้สั่งการให้พลตำรวจตรีนะครับวิวัฒน์นะครับคำชำนาญนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและก็ทีมนะครับสืบสวนนะครับเชิญตัวนายธนชาตินะครับอายุ ห้าสิบ ปีนะครับมาซักถามพร้อมกับตักเตือนครับหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากข้าราชการตำรวจนะครับว่านายธนชาติเนี่ยมีพฤติกรรมนะครับแอบอ้างนะครับแล้วก็หลอกลวงข้าราชการตำรวจให้หลงเชื่อครับว่าตนเองนั้นมีความสนิทสนมกับนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและยังออกอุบายนะครับว่าสามารถเนี่ยช่วยเหลือในการโยกย้ายนะครับหรือว่าแต่งตั้งหรือว่าเลื่อนขั้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ด้วยนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับโดยนะครับนี่ยังมีข้อแม้อีกนะครับนายชนะชาติก็บอกว่าโดยนะครับต้องมีการแลกกับเงินเป็นจำนวนมากครับก็เลยทำให้ทางด้านพลตำรวจตรีวิวัฒน์นะครับและต้องบอกอย่างนี้เลยว่ากล่าวว่าเลยนะครับว่าการสืบสวนนะครับก็นะจากผู้หวังดีเนี่ยนะครับที่แจ้งเบาะแสเข้ามาเนี่ยนะก็ไปยังไซเบอร์เนี่ยครับหลังจากที่พบว่านายธนชาติเนี่ยมีพฤติกรรมแอบอ้างนะครับแล้วก็บอกว่าตนเองนั้นมีความสนิทนะครับนี่ต้องบอกเลยแหมเอาความสนิทมาใช้อีกแล้วนะครับกับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับแล้วก็ออกอุบายนะครับว่าสามารถที่จะช่วยโยกย้ายแต่งตั้งในตำแหน่งผู้กำกับการได้นะครับ และก็ในวาระแต่งตั้งที่ผ่านมาด้วยนี่ต้องบอกเลยว่าสดๆร้อนๆนะครับวาระก็ผ่านไปแล้วนะครับซึ่งกรณีในกรณีนี้นะครับก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดความเสียหายนะครับอาจจะทำให้ข้าราชการตำรวจและก็ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับเบื้องต้นก็ได้เชิญตัวนะครับนายธนชาตินะครับมาพูดคุยพร้อมกับซักถามและก็พร้อมกับนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าตนเองก็ยอมรับว่านะครับได้ออกอุบายหลอกข้าราชการตำรวจเนี่ยระดับตั้งแต่ รองผู้กำกับการรายหนึ่งนะครับและก็สามารถนะครับที่จะช่วยเหลือในการโยกย้ายแต่งตั้งในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับโดยมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับฟังไว้นะมีการดำเนินการนะค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับซึ่งเมื่อคำสั่งออกมาแล้วนะครับปรากฏว่ายังไงครับไม่มีชื่อนายตำรวจคนดังกล่าวนะครับจึงเกิดเรื่องขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเบื้องต้นเนี่ยนะครับตนเองก็ได้ประสานไปกับนะครับนี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ประสานไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนั้นนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะแล้วก็ตนเองก็ยอมรับครับว่าจะนำเงินดังกล่าวเนี่ยมาคืนให้นะแต่ว่าตอนรับไปอ่ะรับเป็นก้อนครับรับไป หนึ่งจุดห้า ล้านนะแต่ว่าตอนที่จะคุยกับนายตำรวจท่านนี้ว่าไม่ได้เนี่ยนะครับก็มีการตกลงกันว่าจะผ่อนจ่ายเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็พร้อมกับกราบขอโทษนะครับทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับนะที่ตนเองนั้นเอาชื่อไปแอบอ้างด้วยนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวครับก็รายงานว่านายธนชาติเองเนี่ยก็เคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคอมมานโดนะครับจับกุมนะครับในข้อหาร่วมกันปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์นะครับและก็ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับและก็รวมไปถึงนะครับเขาเรียกว่าคดีอีกหนึ่งคดีก็คือร่วมกันฉ้อโกงนะครับหลังจากที่ศาลเนี่ยนะครับต้องบอกเลยหลังจากที่มีการอนุมัติหลอกลวงนะครับในการซื้อขายนะครับเขาเรียกว่าถุงมือยางนะครับขณะนั้นนะครับความเสียหายในคดีนั้นนะครับความเสียหายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกาเอ่อพฤศจิกาคมเอ่อพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับในการแต่งตั้งโยกย้ายแต่ละครั้งนะครับแล้วก็ผมเนี่ยนะก็เคยได้ยินท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยท่านเคยพูดไว้ว่าไม่ต้องมาวิ่งเต้นกับผมผมไม่มีนะครับวิ่งเต้นไม่มีการรับใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสินบาทค่าสินบนนะครับขอให้ข้าราชการทุกคนเนี่ยทำงานตามหน้าที่นะครับแล้วก็นะในการปฏิบัติในการประพฤติในการทำงานแล้วก็จะพิจารณาตรงนี้นะครับและก็ไม่เคยรับฝากเด็กด้วยนะครับในการที่จะแต่งตั้งโยกย้ายแต่นายธนชาตินะครับเอาอย่างนี้ครับเอาความ หลอกลวงนะครับเอาความหลอกลวงโกหกเนี่ยไปแอบอ้างว่าตนเองนั้นสนิทกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและก็ใช้ตรงนี้นะครับบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจบางท่านนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยก็อยากจะได้ตำแหน่งอยากจะไปอยู่ในที่ที่ดีนะครับแล้วก็ยอมเสียเงินเสียทองแบบนี้นะครับก็ต้องถูกดำเนินการและก็ต้องขอโทษนะครับนี่ต้องถือว่าแม่ นายธนชาตินี่เบื้องหลังไม่เบาเหมือนกันนะ